มินตราภรรยาของน้ำรพีภัทรค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับคุณน้ำรพีภัทรค่ะ เขาเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่แต่งงานเป็นพ่อลูกสามกันแล้ว สิ่งที่หลายคนไม่ค่อยทราบเบื้องหลังของเขาคือภรรยาคนสวยที่เคียงข้างสามีคนนี้ในทุกๆช่วงชีวิตเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากด้วยคุณภาพและมีความเป็นตัวเองสูงมาก ซึ่งตัวเขาเองและภรรยานั้นนะคะ ก็ไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสุขสบายที่บ้านสวนของเขาละค่ะหนุ่มน้ำเองดีกรีเนี่ยก็บอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ รวมถึงภรรยาของเขานั้นดีกรีก็เป็นถึงนางงามกันเลย นอกจากเวทีประกวดสาวงามเมืองเชียงใหม่แล้วเธอยังเคยประกวดสาวมินตาเอง เคยผ่านเวทีดัชชี่ซึ่งเป็นประเภทแบบเวทีการประกวดเดียวกันกับหนุ่มน้ำแหละค่ะ ได้รับตำแหน่งเป็นสาวดัชชี่โกลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาครองอีกด้วย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย และปัจจุบันเองก็ทำหน้าที่เป็นคุณแม่ที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ